Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
M Talks.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ M Talk นะครับ และก็แน่นอนครับ ปีนี้ครับรายการ M Talk ของเรานะครับ นอกจากจะมีนักวิ่งนักกีฬาเก่งๆ มาโชว์ วี โอ ทู Max Test แล้วนะครับ เราก็จะเฟ้นหาข้อมูลสาระน่ารู้เกี่ยวกับวงการกีฬาและการออกกำลังกายครับ แล้วก็วันนี้ครับแน่นอนครับกับของที่อยู่บนโต๊ะนะครับ เราจะมาไขข้อข้องใจที่หลายๆ คนได้เห็นนักกีฬาที่มีเทปสีๆติดตามร่างกายนะครับ ว่าเทปเทปนี้มันคืออะไรและที่สำคัญครับ เฮ้ย มันใช้งานอย่างไรนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ มาเริ่มกันเลยครับ เทปตัวนี้นะครับ มันมีชื่อทางการว่า Kinesio Tape ครับ นี่ทุกท่านครับ ลองไป search คำนี้ดูได้เลย ผมว่าหลาย ๆ คนที่เป็นนักกีฬาหรือคนที่รักการออกกำลังกายเนี่ยต้องเคยเห็นเทปแบบนี้สีๆแบบนี้ติดตามตัวนักกีฬา และแน่นอนครับ หลายๆคนก็จะเห็นตามงานวิ่งเนาะสมัยตอนที่แบบว่าออกบูธกันคึกๆคักๆนะครับ ที่สำคัญเลยภาพข่าวกีฬาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือต่างประเทศนะครับ ข้อแรกเลยครับ มาทำความรู้จักกับไอ้เจ้าตัวนี้ว่ามันคืออะไรครับ เขาเรียกมันว่า Kinesio Tape นะครับอ่าหรือ Kinesiology หรืออะไรอย่างนี้ครับ เพราะรากศัพท์คำว่า Kinesio เนี่ยมันแปลว่าการเคลื่อนไหวครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราเจอเทปสีๆแบบนี้แปะตามร่างกาย แปะตามตัวนักกีฬานะครับ คนคนนั้นที่ได้รับการติดเทป เขาต้องคงการเคลื่อนไหวได้ดีครับ นี่ครับ เอาแค่ศัพท์ง่ายๆนะครับ เทปตัวนี้มันคือ Kinesio Tape ครับ และที่สำคัญมันต้องมีประโยชน์ใช่ไหมครับ คนเอาเทปมาติดตามร่างกาย แล้วมันเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา เดี๋ยวจะมาบอกเป็นทีละข้อครับว่าเฮ้ยไอเทปพวกนี้มันมีอะไรแล้วดูได้ยังไงว่าอันไหนของจริงไม่จริงหรือเปล่า และมันติดยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เรื่องแรกครับ เทปตัวนี้อย่างที่บอกไปครับเขาเรียกว่า Kinesio Tape มันจะหน้าตาแบบนี้เลยแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชูนะแบบนี้นะครับอ่านะครับเราจะเห็นว่าไอ้เทปตัวนี้มันเป็นสีๆและก็อยู่ในกล่องแบบนี้ ตัวผมจะขอพูดถึงอ้างอิงนะครับถึงเทปรุ่นที่ founder หรือคนที่คิดค้นเนี่ยคือดรเคนโซคาเซ่นะครับก็ต้องขอขอบคุณแกนะครับที่ทำให้มีศาสตร์ดีๆแบบนี้อยู่บนโลกนะครับดรเคนโซคาเซ่เนี่ย ผลิตเทปตัวหนึ่งขึ้นมาครับด้วยไอเดียหลักก็คือว่าเขาต้องการรักษาคนไข้ของเขาให้มีอาการที่ดีขึ้น และคำถามก็คือว่าเมื่อคนไข้มารักษาที่คลินิกเสร็จแล้วเนี่ยกลับไปบ้านไปอยู่บ้าน สองสาม วัน กลับมาดูอาการต่อที่คลินิก กลับไปบ้าน ระยะเวลาที่จากคลินิกไปบ้านเนี่ยดรก็มีมุมมองว่าเอ๊ะถ้ามีอุปกรณ์บางอย่างนะติดที่ตัวคนไข้คนนั้นนะครับและอุปกรณ์ตัวนี้มันยังคงติดตัวและรักษาทำให้อาการดีขึ้นไปเรื่อยๆไม่ว่าคนไข้คนนี้จะออกจากคลินิกไปแล้วอยู่บ้านวันสองวันและกลับมาใหม่นะครับถ้ามีอะไรบางอย่างติดตัวได้และทำการรักษาไปด้วยเนี่ยมันน่าจะเป็นไอเดียที่ดีอันนั้นคือจุดเริ่มต้น เริ่มเรื่องครับนี่เท้าความให้ไกลๆเลยนะครับ และจากวันนั้นครับผมจำไม่ได้แล้วกี่ ยี่สิบสามสิบ ปีมาแล้วเนี่ยดรก็ได้คิดค้นตัวเทปแบบหนึ่งขึ้นมา ซึ่งก็แน่นอนครับ ชื่อของเขาก็ถูกตั้งขึ้นมาว่า Kinesio Tape มีหลายรุ่นนะครับ แต่รุ่นที่กองอยู่บนโต๊ะครับ เป็นรุ่นของดรเคนโซคาเซ่ณปัจจุบันนี้ครับที่มีขายกันอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะในเมืองไทยนะครับ ผมเอาให้เห็นแบบจะได้เห็นไงว่าเทปแบบของด็อกเตอร์หรือ original brand original tape เนี่ยมันมีหน้าตาอย่างไหนกันบ้างครับไล่ทีละรุ่นครับ รุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นที่ผมว่าหลาย ๆ คนที่อยู่ในวงการนักกายภาพแล้วกันนะครับคลินิกต่างๆ โรงพยาบาลต่าง ๆ หรือว่านักกีฬาหลายคนเนี่ยผมว่ารู้จักตัวนี้ดีนะครับ เหมือนขายของนะครับไอ้ตัวนี้ชื่อรุ่นว่าคลาสสิกนะครับเห็นไหมครับกล้องเห็นไหมตัวนี้จะเป็นรุ่นคลาสสิกนะครับถ้าใครเห็นเทปตัวนี้ในเว็บหน้าร้านต่างๆ ก็แน่นอนครับเทปของด็อกเตอร์เขานะครับตัวที่สองครับตัวที่สองผมไล่ตามเข้ามาในเมืองไทยเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ครับตัวนี้จะเรียกว่าตัว F กับตัว P นะครับย่อมาจาก Fingerprint ครับนี่ถ้ากล้องเห็นเห็นไหมด็อกเตอร์จะชูนิ้วไว้ด้วยครับ นิ้วอะไรครับผม <laughs> นิ้วชี้นะครับก็จะให้เห็นว่ามันเหมือนลายนิ้วมือมนุษย์นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาบอกว่ามันเจ๋งยังไงครับตัวนี้และที่สำคัญครับตัวที่เขาเรียกว่ารุ่นที่ดังมากๆในแวดวงกีฬาณปัจจุบันนี้เลยนะครับในเมืองไทยนะครับทั่วโลกอาจจะยังไม่ไม่แน่ใจนะครับแต่เมืองไทยรุ่นนี้เป็นที่ที่สอบถามกันเข้ามาเยอะครับเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Performance Plus ครับเพราะชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วครับว่า Performance Plus นะครับเพิ่มศักยภาพในตัวคุณนะครับอ่ะเทปปัจจุบันหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับที่โชว์ให้เห็นก็เป็นสามรุ่นครับข้อต่อมาผมจะมาไขข้อสงสัยไขความลับของเทปว่าไอ้เทปตัวเนี้ยมันไปติดลงคนทั่วๆไปหรือที่เป็นนักกีฬาเนี่ยติดแล้วเขารู้สึกดีขึ้นอย่างไรทำไมเขาถึงชอบติดกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับที่เราจะมารู้ว่าตัวเทปเนี่ยทำไมถึงติดแล้วหายปวดหายเจ็บจุดต่างๆได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความลับเบื้องหลังผ้าเทปมันมีอะไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาที่ตัวเทปขอมาที่กล่องกับคำถามที่แบบหลายคนชอบถามเกี่ยวกับ Kinesio Tape มากๆนะครับเนี่ยเรื่องอาการแพ้เห็นไหมครับจะเขียนเลยว่าแพ้น้อยนะครับจริงๆแล้วมันก็แพ้น้อยครับเพราะว่ารุ่นของดรเคนโซคาเซ่เนี่ยเขาจะดูแลตรงนี้เป็นห่วงกับอาการแพ้ตามเขาเรียกผิวหนังต่างๆได้ดีมากเพราะว่าที่สำคัญเนี่ยมันไม่มีกาวลาเท็กซ์เห็นไหมครับและก็สามารถใช้งานได้หลายวันนะครับประมาณ สองสาม วันแต่ว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนครับผมว่าติดได้เมืองนอกเขาอากาศเย็นมันจะเขียนว่า สามสี่ วันแต่เมืองไทย สองสาม วัน หนึ่งถึงสอง วันประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าเป็นหลังการแข่งขันเนี่ยก็แนะนำว่าติดเทปเสร็จแล้วแข่งขันเสร็จเหงื่อออกเยอะๆเนี่ยเราก็เอาเทปออกก็ดีนะครับจะได้ลดอาการแพ้ขึ้นไปอีกนะครับพูดง่ายๆแข่งขันเสร็จหนักๆจบสิบกิโลจบยี่สิบเอ็ดกิโลจบ half ก็จบมาราธอนก็เอาเทปออกนะครับและข้อต่อมานะครับมันก็กันน้ำได้อันนี้อยากให้เข้าใจคำว่ากันน้ำนะคือหมายความว่าคุณติดเทปและคุณไม่แข่งกีฬาเนี่ยคุณเหงื่อออกสามารถลุยเหงื่อทำอะไรได้เทปไม่หลุดนะครับหรือติดเทปเสร็จแล้ว ตอนเย็นๆอาบน้ำก็เดินเขาเรียกอาบน้ำให้น้ำโดนเทปได้ปกตินะครับ อันนี้คือคำว่ากันน้ำได้นะครับ แต่ที่สำคัญครับ เดี๋ยวจะมี trick บอกนะครับ อยู่ในคลิปนี้แหละว่าทำยังไงให้เทปมันหลุดยากนะครับอ่ะประมาณนี้และที่สำคัญครับ ส่วนผสมของผ้าเทปรุ่น Performance Plus เนี่ยที่มัน flexible ยืดหยุ่นได้ดีมาก เพราะมันเป็น cotton นะครับบวกกับโพลีเอสเตอร์นะครับหรือว่าเส้นใยสังเคราะห์นะครับอ่ะสเปคคร่าวๆเป็นตามนี้นะครับ แต่ที่สำคัญนี่ที่อยากให้ทุกคนได้ดูเลยว่าเทปนะครับ หลังเทปเป็นอะไรแต่แต่หลังเทปเป็นกระดาษนะครับผมแหมไม่ไม่ขำไม่ขำเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากาวของเทปนะผมตัดเทปแล้วนะครับนี่คือเทปนะครับเทปเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับเป็น cotton เป็นผ้าฝ้ายบวกใยสังเคราะห์ขึ้นอยู่กับรุ่นเนาะ Fingerprint ก็จะเป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรุ่นคลาสสิกตัวนี้ก็จะเป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ Performance Plus นักกีฬาชอบมันใส่โพลีเอสเตอร์เข้าไปนะครับแต่ที่อยากให้ทุกคนได้เห็นคือ หลัง ผ้าเทปที่มันเป็นลายกาวเนี่ยครับมันเป็นอย่างไรนะครับอ่ะทีนี้ดูนะครับ ผมดึงกระดาษออกนี่เห็นไหมกล้องนะครับอยากให้ทุกกล้องได้เห็นชัดๆนะครับหลายๆคนก็ชอบถามว่าหลังผ้าเทปเนี่ยที่มันเป็นลายกาวต่างๆเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับไม่รู้ทีมงานซูมหรือว่าโฟกัสได้ไหมนะครับก็มันจะเป็นลายแบบนี้ครับทุกๆรุ่นนะ Fingerprint Performance Plus Classic เนี่ยจะมีลวดลายแตกต่างกันแต่ทุกหมดทั้งมวลด็อกเตอร์เขาคิดค้นมาแล้วครับว่าลายแบบนี้มันสามารถติดและยึดเกาะกับผิวหนังได้ดีและที่สำคัญในเทคนิคบางตัวซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดคร่าวๆนะครับทุกคนจะได้เห็นอยู่แล้วเป็นเทคนิคลดอาการปวดเนี่ยมันต้องใช้ลายเหล่านี้แหละครับติดและจับผิวหนังเพื่อยกขึ้นมานะครับอ่ะคร่าวๆคือประมาณนี้นะครับนี่คือเทปครับแล้วก็ให้เห็นด้านหลังของผ้าเทปนะครับอ่ะที่สำคัญ คนก็จะชอบถามว่าอ้าวแล้วติดมันหายได้อย่างไรนะครับเรื่องนี้ครับจะเป็นเรื่องที่บอกว่า ตัวเทปนั้นสามารถติดเพื่อแก้ไขอาการต่างๆได้ด้วยอะไรครับเดี๋ยวไปดูนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราดึงเทปเยอะๆแล้วก็ติดไปที่ร่างกายการดึงเทปน้อยๆแล้วก็ติดนะครับและที่สำคัญจะติดจากจุดไหนไปจุดไหนตามร่างกายต่างๆเนี่ยพวกนี้นะครับมีผลต่อเอฟเฟกต์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับร่างกายนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนแล้วว่าต้องดึงเทปแบบไหนติดจากจุดไหนไปจุดไหนนะครับและนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเทป Kinesio ตัวนี้ถึงติดและช่วยให้อาการต่างๆของคนที่ถูกติดมันดีขึ้นได้ครับโอเคครับและตอนนี้เราก็รู้กันแล้วนะครับว่าเทปสีๆเหล่านี้เราเรียกว่า Kinesio tape นะครับแล้วก็ที่สำคัญมากๆครับเดี๋ยวผมจะมี trick ให้เมื่อเรารู้แล้วว่ามันคือเทปมันต้องติดตามร่างกายใช่ไหมครับและที่สำคัญผมมั่นใจว่าหลายๆคนก็อยากจะเอาเทปตัวนี้ไปติดก่อนแข่งขันหรือฝึกซ้อมกีฬาต่างๆครับมันก็จะมีคำถามที่ว่าทำยังไงให้เทปหลุดยากนะครับโอเคครับเรื่องแรกครับแน่นอนครับเรื่องนี้ครับคุณจะต้องทำความสะอาดผิวหรือเตรียมผิวหนังครับให้แห้งและสะอาดก่อนนะครับหลายๆคนที่เป็นเขาเรียกว่าผู้สอนการติดเทปเนี่ยหรือว่าโค้ชหรือนักกีฬาเองที่เคยติดจะรู้เลยครับว่าสิ่งที่คุณห้ามพลาดด้วยการทั้งปวงนะครับคุณจะต้องเอาแอลกอฮอล์เนี่ยครับถูผิวหนังนะครับบริเวณที่คุณจะทำการติดเทปให้แห้งและก็สะอาดครับประมาณนี้นะครับพูดง่ายๆคือว่าถ้าผมจะติดแขนผมก็เช็ดเอาแอลกอฮอล์นะครับเช็ดที่แขนก่อนนะครับแล้วพอมันแห้งปุ๊บเนี่ย ค่อยทำการติดเทปลงไปนะครับ แค่นี้นะครับจะเป็นหนึ่งใน trick ที่ทำให้ตัวเทปหลุดยากนะครับ หลุดยากขึ้นเยอะเลยนะครับ trick แรกนะครับ trick ต่อมาครับ รู้หรือไม่ครับ trick ง่ายๆ ก็ทำให้เทปหลุดยากขึ้นนะครับ คือการลบเหลี่ยมนะครับ เมื่อกี้เราเช็ดแอลกอฮอล์แล้วใช่ไหมครับ อันนี้นะครับ เห็นกล้องเห็นไหมครับ เราต้องทำการลบเหลี่ยมแบบนี้ครับ ลบเหลี่ยม คุณติดเทปไป เทปมีกี่มุม มันมีสี่มุม คุณก็ทำการลบเหลี่ยมให้ครบทุกมุม นี้ผมลบให้ดูคร่าวๆนะครับ ลบเหลี่ยมแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่เราพลาดนะครับ ถ้าลบเหลี่ยมแล้วตัวเทปมันก็จะทำให้ตัวเทปตรงมุมมันไม่เผยอ เทปก็จะหลุดยากขึ้นนะครับ และข้อสุดท้ายครับ อันนี้ต้องจดโน้ตเลยครับ คุณต้องติด Kinesio Tape ก่อนทำการออกกำลังกายหรือแข่งขันกีฬาเนี่ยประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที ทันไหมครับ สรุปง่ายๆนะครับ สาม ข้อครับ เช็ดแอลกอฮอล์ที่ผิวหนังให้เรียบร้อย ลบเหลี่ยมให้หมดนะครับ และที่สำคัญติดก่อนแข่งขัน สามสิบถึงหกสิบ นาทีครับ ทีนี้ก็จะมีคำถามทันทีเลยครับ อันนี้เจอเป็นประจำ สมมติคุณลงวิ่ง สิบ กิโลไว้ ลงวิ่ง half ยี่สิบเอ็ด กิโลไว้ ปล่อยตัวตอนตีสี่บ้างตีห้าบ้าง คนก็จะถามกันมาครับ แล้วถ้าเป็นผมหรือคนที่ติดเทปเก่งๆเนี่ย หรือโค้ชกีฬาเนี่ยที่ติดเทปอยู่เนี่ย ต้องติดนักกีฬาตอนไหนครับ คำตอบก็แล้วแต่คุณครับ แต่ที่นิยมกันมากๆ คือการติดคืนก่อนแข่งนะครับ เรากินข้าวพักผ่อนจะเตรียมอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยแล้วคุณก็ติดเทปครับ และวันรุ่งขึ้นตอนเช้าคุณจะได้โฟกัสกับการตื่นนอนการหาอะไรทานการแต่งตัวก่อนแข่งขันครับ แบบนี้ก็จะเป็นที่นิยมมากๆนะครับ หรือถ้าใครติดจนชำนิชำนาญแล้วเนี่ย ติดก่อนแข่ง หนึ่ง ชั่วโมงก็ทำนะครับ สามารถทำได้ทั้งสองแบบนะครับ ทันไหมครับ ติดแต่เอาให้ง่ายๆก็คือว่าติดก่อนแข่งขันอย่างน้อย สามสิบถึงหกสิบ นาทีครับ ถ้าคุณทำแค่นี้ตัวเทปก็จะหลุดยากมากๆเลยนะครับอ่ะมันนอกจากจะมีเรื่องของทริคต่างๆที่ให้เทปหลุดยากแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดเลยว่าเทคนิคนะครับ เอาง่ายๆเลยวันนี้เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าเทคนิคของ Kinesio Tape ในมุมของสปอร์ตแล้วกันนะครับ ในมุมของสปอร์ตเนี่ยที่นิยมฝึกติดกันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาสรุปเป็นข้อๆให้ฟังครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสรุปนะครับว่าเทคนิคที่คนชอบการออกกำลังกายหรือคนที่รักกีฬาเนี่ยควรรู้ว่ามีเทคนิคอะไรเด็ดๆบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เทคนิคแรกเทคนิคที่หนึ่งของนะครับ เทคนิคที่หนึ่งเนี่ยครับจะว่าด้วยเรื่องของอาการปวดนะครับ ถ้าคุณติดเทคนิคนี้เป็นจะช่วยในเรื่องของการจัดการอาการปวดของคุณได้ดีมากเลยครับ วิธีการนั้นง่ายที่สุดเลยนะครับ คุณมีเทปมานะนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ อย่างที่บอกตอนแรกคืออย่าลืมลบเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ ลบเหลี่ยมทั้งสี่ด้านให้เรียบร้อย คุณก็จะได้เทปแบบนี้นะครับตอนนี้ถ้าคุณมีอาการปวดบริเวณไหน คุณก็ทำการใช้เทปติดลงไปบนบริเวณนั้นนะครับ โดยการติดแบบนี้ครับ ให้ฉีดตรงกึ่งกลางแบบนี้นะครับ ให้นึกว่าเทคนิคนี้เหมือนอารมณ์คล้ายๆการติดพลาสเตอร์ยาครับนะครับ แบบนี้นะครับ ดึงเทปเปิดกึ่งกลางเทปแบบนี้นะครับ คุณก็จะได้เทปแล้ว นะครับ เนี่ยเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงแบบนี้นะนะครับ เห็นไหม คุณก็จะได้เทปแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับทริคอยู่ตรงที่ว่าให้คุณดึงแรงตึงน้อยมากๆนะครับน้อยแค่ไหนครับถ้าตีเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือดึงตึงสุดนะครับให้คุณดึงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับน้อยๆนะครับแล้วก็ติดลงไปบนจุดปวดครับง่ายแค่นี้หรือเปล่าครับต้องไปลองดูนะครับยกตัวอย่างง่ายๆคุณปวดคอนะโอ้โหทำงานทั้งวันเมื่อยคอคุณก็ดึงเบาๆตรงนี้ครับแล้วก็ติดลงไปบนคอนะครับหรือคุณมีอาการปวดที่ตรงไหนกันหัวเข่านะครับคุณก็ทำการดึงเทปเบาๆติดรอบลูกสะบ้าครับติดด้านซ้ายกับด้านขวาแบบนี้ครับติดเป็นเหมือนโดนัทแบบนี้นะครับมันก็จะยกลูกสะบ้าขึ้นแล้วเอาเป็นว่าเทคนิคแรกจะเป็นเทคนิคที่เด่นมากๆนะครับในเรื่องของการจัดการกับอาการปวดของคุณตามจุดต่างๆของร่างกายนะครับอันนี้ก็ต้องไปลองดูนะครับสรุปนะครับตัดเทปมาดึงแรงตึงน้อยๆและติดลงไปครับสิ่งที่หลายคนก็จะเหมือนขมวดคิ้วงงอ้าวแล้วติดแบบนี้แล้วมันไปทำให้อาการปวดมันเบาบางขึ้นมันจัดการอาการปวดได้อย่างไรนะครับเพราะว่าตัวเทปตัวนี้ครับเมื่อคุณดึงแรงตึงน้อยๆเนี่ยเทปมันจะมีแรงเขาเรียกแรง recoil ครับหรือแรงหดตัวกลับของเทปมันก็เลยจะไปจับผิวหนังบริเวณนั้นให้ยกขึ้นนะครับยกขึ้นคุณติดรอบลูกสะบ้ามันก็จะไปยกรอบลูกสะบ้าขึ้นมานะครับทำให้อาการเขาเรียกที่คุณมีอาการปวดต่างๆเนี่ยมันเอ้ยมันจางหายไปนะครับอย่างนี้ต้องไปลองดูกันเองนะครับว่าติดแล้วมันจะจัดการกับอาการปวดได้ดีจริงๆหรือเปล่านะครับนี่นะครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูเทคนิคที่สองนะครับเป็นเทคนิคที่จัดการกับอาการตึงบนกล้ามเนื้อของคุณครับนี่เป็นไงครับเทคนิคนี้ครับนักกีฬาหรือคนที่ชอบการออกกำลังกายต้องต้องฝึกเลยครับเทคนิคนี้นะครับไม่ยากครับแต่ก็ไม่ง่ายมากนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณจะต้องตัดเทปให้มันมีความยาวสัมพันธ์กับกล้ามเนื้อต่างๆเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยคุณปวดบ่าคุณก็อาจจะต้องตัดเทปให้มันมีความยาวพอดีกับบ่าของคุณนะครับคุณตึงต้นขาด้านหลังคุณก็ต้องตัดเทปยาวหน่อยให้มันเขาเรียกว่าแปะตรงต้นขาด้านหลังของคุณเนี่ยแล้วมันเต็มกับมัดกล้ามเนื้อนั้นๆนะครับตึงตรงไหนอีกอะตึงหน้าแข้งอ่ะ shin splint ใช่ไหมตึงตรงหน้าแข้งคุณก็ต้องตัดเทปให้มีความยาวล้อกับหน้าแข้งของคุณครับหนึ่งคือคุณจะต้องรู้ว่ากล้ามเนื้อมัดนั้นๆที่คุณเขาเรียกว่ามีอาการตึงเนี่ยยาวมากยาวน้อยนะครับแล้วก็ตัดเทปให้มันสัมพันธ์กันนะครับและตอนติดให้ติดทริคง่ายๆนะครับไม่สอนลึกเลยติดจากด้านไกลเข้าใกล้แค่นั้นครับไกลเข้าใกล้คุณตึงบ่าใช่ไหมคุณติดจากไกลเข้าใกล้ ตึงหน้าแข้งใช่ไหมนี่เท้าคุณอยู่นี่คุณติดจากไกลเข้าใกล้ใช่ไหมครับคุณตึงต้นขาด้านหลังนะครับคุณติดจากไกลไกลคือใต้ข้อพับเนาะเข้าใกล้ก็คือเข้าช่วงก้นนะครับประมาณนี้ครับไปลองฝึกกันเล่นดูนะครับติดจากไกลไปใกล้นะครับตามมัดกล้ามเนื้อต่างๆจะช่วยจัดการกับอาการตึงของคุณครับและที่สำคัญคุณจะต้องติดใช้แรงตึงของเทปนะครับน้อยๆนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงน้อยๆแล้วติดครับแค่นี้ครับคุณจะทำให้กล้ามเนื้อที่มีอาการตึงของคุณเนี่ยถูกจัดการถูกคลี่คลายปัญหาได้ดีขึ้นแน่นอนเอาไปลองดูนะครับนะครับ
ไม่ได้แกล้งนะไม่ได้แกล้งนะ ไม่ได้แกล้งนะ
ทำไมคะเรามีการวัดผลเหรอคะ
บนบนทีวีจะเป็นภาพกล้ามเนื้อมัดที่คุณติดอยู่นะครับ upper trap upper trapezius นะครับ ก่อจากตรงไหล่ขึ้นไปที่คอนะครับ
เออมันดึงขึ้นใช่ผมก็เป็น
เอ่อหลังเวิร์กช็อปนี้นะครับสิ่งที่อยากถามทั่วลมทุกโต๊ะก็คือว่า feeling ที่ความแตกต่างระหว่างซ้ายกับขวานะครับ อาจจะขอคอมเมนต์ว่ารู้สึกต่างกันไหมนะครับ
<chuckles> ต้องวางอีกฝั่งหนึ่งครับ
การบอกว่าวันนี้สนุก
ถูกไหมครับ
รีบมานะเครื่องเสถียรอยู่
ใช่ครับ
เพิ่งของมาถึงเทคนิคสุดท้ายนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคมหาชนเทคนิคขวัญใจชาวกีฬานะครับก็คือการติดเพื่อ support นะครับแน่นอนครับนักวิ่งนะครับนักปั่นอะไรเนี่ยชอบการติดเพื่อ support อยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างครับผมจะผมจะยกตัวอย่างนะครับเช่นการติดเพื่อ support หัวเข่านะครับวิธีการก็คือให้คุณตัดเทปให้มีความยาวประมาณนึงนะครับ เป็น trick นะติดเพื่อ support นะครับเทปคุณควรจะต้องยาวๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเทคนิคที่มีแรงตึงสูงครับเทคนิคที่หนึ่งกับสองที่เราเล่ากันไปเนี่ยแรงตึงน้อยๆนะครับเทคนิคที่สามเนี่ยการ support เนี่ยจะเป็นเทคนิคที่เราต้องดึงแรงตึงเยอะๆครับเมื่อกี้เราพูดว่าเราดึง ยี่สิบ สามสิบ นะอันนี้ก็ไปนู่นเลยครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ เลยครับคุณอยากจะ support ตรงไหนดึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และติดกดอัดเข้าไปตรงจุดนั้นนะครับอยากจะ support หัวเข่าคุณก็ติดช้อนใต้ลูกหัวเข่าอัดเข้าไปนะครับคุณอยากจะ support ข้อเท้าคุณก็ดึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัดเข้าไปที่บริเวณข้อเท้านะครับพูดง่ายๆครับเป็นการ support บริเวณต่างๆที่สำคัญก็คือบริเวณข้อต่อต่างๆที่ในการเคลื่อนไหวในกีฬาของคุณจะเกิดแรงกระแทกบ่อยๆครับแน่นอนหนีไม่พ้นครับหัวเข่าหรือข้อเท้าครับไปลองทำดูนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะได้เห็นข้อมูลคร่าวๆนะครับว่าไอ้เทปสีเหล่านี้มันคืออะไรนะครับและที่สำคัญมันมีเทคนิคอะไรบ้างที่คนหลายๆคนในวงการกีฬาเขาชอบหรือนิยมนำไปใช้กันนะครับเราก็จะได้เห็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับสามารถติดตามข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้นะครับที่ Facebook Kinesio Thailand นะครับซึ่งวันนี้เราก็ขอขอบคุณนะครับ product ดีๆสวยๆเหล่านี้นะครับจาก Facebook นะครับ Kinesio Thailand ด้วยนะครับและที่สำคัญครับ มันมีคลาสดีๆ คือคลาสเวิร์กช็อปนะครับ ใครอยากเรียนเชิงลึกจริงๆ ก็เดี๋ยวเขาเรียกว่าไงนะ คุณสามารถไปหาเรียนเวิร์กช็อปได้แล้วนะครับ แล้วที่สำคัญครับในคลิปนี้เราจะมีตัวอย่างภาพบรรยากาศในคลาสมาให้ดูด้วยนะครับ ว่าคลาสเรียนสำหรับคนสปอร์ตจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เรื่องแรกที่คุณจะต้องรู้นะครับ คุณรู้ทฤษฎีแล้วไอ้คุณรู้เทคนิค คุณรู้คุณสมบัติของเทปแล้ว คุณกำลังจะติดเทป คุณต้องรู้อะไรบ้างครับ ผมสรุปไว้ให้แล้วเป็นหน้านี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับ วันนี้มาที่ตึกมาราธอนนะครับ บริษัทมาราธอนประเทศไทยจำกัดนะครับ มาเข้าคลาสนะครับ ฝึกการติดติดนี้เลยนะครับ เทปที่เห็นอยู่ตามขาทั้งหมดนะครับ ผมเป็นผ้าเทปเพื่อการบำบัดนะครับ Kinesio Tape สุดยอดมากเลยนะครับ ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้มาร่วมครั้งนี้ ขอบคุณมากที่ชวนมานะครับ ผมมีอะไรชวนอีกได้นะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ทีมงานครับทำมาดีๆนะ เพราะมันจะเป็น feeling ที่คุณติดบ่อยมากในวันหยุด
ก็ได้ได้ได้ลายสวยงามครับก็ประทับใจอ่าได้ความรู้แล้วก็คิดว่าจะเอาไปใช้แน่ๆเลยอ่าต้องซื้อตุนไว้หลายม้วนเลยเพราะว่าเหมือนจะต้องฝึก skill ในการติดเรื่อยๆ
ถ้าคุณจะติดเทปลงบนกล้ามเนื้อให้มันดี อันนี้เบาๆ
อันนี้ยี่ห้าแล้วฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตผมขออนุญาตจับอย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะ feeling ถ้าจะเป็นอย่างนี้
ยี่ห้า
เนี่ยแค่นี้ครับเบาๆเลยนิดเดียวมากๆมือเนี้ยก็เบาๆมือนี้ก็เบาค่อยๆลูบขึ้นใช่
อ่า โอเคแล้วก็
ใช่
วันนี้นะคะก็ได้เข้าคลาสแปะเทปนะคะเพื่อลดอาการตึงแล้วก็หลายๆอาการที่เกิดจากการวิ่งการออกกำลังกายค่ะรู้สึกว่าได้ความรู้แล้วก็นำไปใช้ได้จริงถ้าเราเกิดอาการอย่างบวมช้ำที่ขาอย่างนี้ค่ะเราก็สามารถทำเองได้ที่บ้านรู้สึกสนุกด้วยค่ะ
ตึงอะไรเลย
ข้างฝาเทคนิคอะไรนะครับ พอจำได้ไหมครับ
ข้างขวาเนี่ยจะเป็นตัว overactive
over active
ใช่ครับ
over active นะครับทุกคนลองดูตามนะครับ เทคนิคข้างขวาของพี่ศักดิ์คือ over นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สนุกมาก ๆ เลยที่ได้มาอบรม Kinesio Tape กับทีม M Life นะคะ ที่นี่ก็มีอุปกรณ์เจ๋ง ๆ ใหม่ ๆ แล้วก็ล้ำสมัยเสมอเลยค่ะ วันนี้ได้ความรู้มาก ๆ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บด้วย แล้วก็เพื่อแก้อาการบาดเจ็บด้วยค่ะ นะคะก็รู้สึกต่างกันทันทีเลยนะคะทั้งสองฝั่งแล้วก็รู้สึกสบายค่ะ เมื่อกี้คุณกุ๊กกิ๊บก็บอกเอ้ยพอติดแล้วรู้สึกเหมือนมีมืออะมาโอบกล้ามเนื้อ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเกร็ดข้อมูลดีๆนะครับที่ผมว่าคนที่รักการออกกำลังกายอยากจะรู้แหละเรื่องนี้นะครับว่าไอ้เทปแบบเนี้ยมันคืออะไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใครอยากเขาเรียกว่าได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับวงการกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือที่สำคัญคนมาทดสอบความฟิตณปีนี้เป็นไงกันบ้างนะครับความฟิตจะหลงเหลืออยู่ขนาดไหนนะครับก็อยากจะเห็นข้อมูลเหล่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง M Talk ด้วยนะครับแล้วคุณจะไม่พลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ที่สำคัญจะลืมไม่ได้นะครับขอขอบคุณ product ดีๆนะครับจาก Kinesio Thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ